สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับสามารถเบ็ดเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบ บาท และด้านขวาของเราก็จะเป็นสูตร Excel ที่ไม่ต้องคำนวณเองนะคะ แค่กรอกเลขหลักร้อย ใส่ลงไปก็จะได้ผลออกมาแล้วค่ะ เราไป test สูตรย้อนหลังกันเลยค่ะ เราจะ test สูตรรอบที่ สี่สิบเก้า นะคะ ใส่เลขหลักร้อยลงไปก็คือเลขแปดนะคะ คลิกเลขแปดเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ สี่ กับ เก้า นะคะ เก้าเข้าล่างค่ะ เพราะเราจะแทงแค่ล่าง สิบเก้า ประตูเท่านั้น เทสต่อค่ะ ได้แปดกับสาม แปดเข้าล่างเหมือนกัน สี่กับเก้า เก้าเข้าค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่เลขสองค่ะ ผลออกมาคือศูนย์กับห้า แต่รอบนี้หลุดนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราคิดว่าสูตรนี้น่าจะยังใช้ได้อยู่ นี่ค่ะ เราเทสได้หกกับหนึ่ง เอาไปแทนกันจริงๆเลยค่ะ กดสองตัวล่างนะคะ สิบเก้าประตู ใส่เลขไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ราคา เล่นตัวละสี่สิบบาทนะคะ ไปรอดูผลรางวัลเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะที่ สามพันหกร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูเลขที่เข้ากันดีกว่าค่ะ หนึ่งเข้านะคะ ข้างล่าง ไปต่อค่ะ ผลที่ได้คือศูนย์กับห้า เอาเลขนี้ไปแทนกันเลย กดวิธีเดิมเลยนะคะ ใส่เลขค่ะ แล้วก็ใส่ราคา
A few minutes later.
เงินเข้ามาอีกแล้วค่ะ ไปรีเฟรชดูผลกันเลยค่ะ ศูนย์เข้าล่างนะคะ เลขหลักร้อยรอบนี้เป็นเลขสองเหมือนเดิม ผลก็จะออกมาที่ศูนย์กับห้าเช่นเดิมค่ะ เอาเลขศูนย์กับห้านี้ไปแทงเหมือนเดิมเลยค่ะ กดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ รอบนี้จะเล่นตัวที่ห้าสิบบาท ไปรอดูผลรางวัลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามา สี่พันห้าร้อย บาทจ้า ห้าเข้าล่างนะคะ ตอนนี้ยอดเงินที่ได้ของเรา ได้หมื่นเก้าสี่สิบบาท เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ เราพอใจกับผลนี้แหละ เล่นแต่พอมีสตินะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆ แบบนี้ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท สามารถโปรเลยนะคะ มีทั้งสูตรยี่กีที่คำนวณด้วยเครื่องคิดเลขและแบบ Excel ถ้าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มยี่กี วี ไอ พี ก็ทักมาได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร